ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ หมื่น Subscribe นะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go หืมเกิดใกล้เครื่องเลยเว้ย อยากจะเก็บเธอไว้ อยากเก็บเครื่องนี้ไว้อะ เลื่อยเจอเลื่อยครับตัวเลื่อย พับเลยพับเลย เรียบร้อยเลยไหมเนี่ย อือหือนั่นไง แล้วรันต่อเลย อุ้ย เสี่ยวเหมือนกันนะเมื่อกี้ นึกว่านอนไม้ไม่ใช่นี่หว่า อันตรายครับ โอเคมันเจอเพื่อน ล้มเลย โอ้โหเชี่ยแย่นะ โอเคยังไม่เจอผม ไล่เพื่อนแล้วครับช่วยเลย เฮ้ยกลับมาเฉย อุ้ยอุ้ยเชี่ยเห็นผมเหรอ ว้าว เอาไปก่อนแล้วกันน้อง โอ้ย โอเค ใจเย็นหนุ่ม อือหือแม่งเอ้ย คิดว่าจะ มาได้ขนาดนี้ ใครสักคนมาดึงผมที โอ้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 เชี่ยแล้วเปลี่ยนเป้าเลยเหรอ นี่เป็นไงกวักบงกวักมือ นี่รอบยาวอันตรายเนี่ย เอาทิ้งเลยครับทิ้งเลยครับ สวย อะไรน้อง เฮ้ยเกือบโดดไม่ได้นะต่างล็อก <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห killer ออกเลยเหรอ บีบี บีบีไม่ไหวออกเลยโอ้โหเพื่อน <laughs> อี เอส ซี เลยแล้วกันถ้ามันจำเป็น จี จี ครับผม <coughs> และคูซิตี้ ข้างในข้างในข้างใน เอา เออกูว่าละ มีลุ้นด้วย เอาไปก่อนเครื่องหนึ่งฟรีๆ เฮ้ยสปรินเลยเหรอ เฮ้ย ข้อเด็ดเอาตึง เจอคนจีนโจ๊กว่ะ เย็ด ยังอยู่ว่ะ มามันมามันมาเฮ้ยฮัลโหลน้องชาย พับเลยเหรอโอ้โห มึงก็โอ้โห เชี่ยแล้วพับไม้แพงด้วยนะประเด็น แม่งเอ้ย ไฟอะไรวะ รูนปะน่าจะรูนนะ ต้องดูดีๆไม่มีเสียงหัวใจมาละ หมดก่อนเนาะหมดพลังก่อน สวย สวย โซเทมไฟโซเทมไฟช่ำๆว่ะ เชี่ยวกูแน่นอน <laughs> อะไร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  ไปแล้วอ่ะ อุ๊ยตกใจหมด เอ้า มันก็ไม่ไหว <laughs> มันก็ไม่ไหวเท่าไหร่ ซี อี Cookie เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที ไม่ไหวแค่ชักปลั๊กไปเลยแค่นั้นครับ มันง่ายๆเอง easy มาก แค่ อี เอส ซี ออกไป จบแล้ว Legion ไม่ได้แขวนใครเลยฮะ เกมเนี้ย ว่าไงเพื่อน แล้วอดัมเป็นไรยืนนิ่ง มาแล้วว่ะ ตัวอะไร The White โอเค เฮีย เข้าที่หน้า เอาไว้ก่อน เข้าที่หน้าไปก่อน เข้าที่หน้าไปก่อน อ๋อ เปิดตู้ หัวขาวไม่เนียนได้ไง โชคดีนะเพื่อน อ้าว ออกเลย <laughs> เขีย โดนส่องไฟออกเลยแล้วกันถ้ามันจำเป็น
เธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา